สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่วันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับผมสำหรับวันนี้ราคาค่อนข้างมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมเพราะว่ามีราคาปรับขึ้นหลายรายการอยู่นะฮะเดี๋ยววันนี้จะรีบมาแจ้งอัปเดตให้ทุกท่านทราบในช่วงปลายสัปดาห์กันนะครับแต่ก่อนที่จะไปฟังการอัปเดตราคาปลายสัปดาห์นั้นผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ทั้งหมดสามเรื่องนะครับผมเรื่องแรกนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับผมวันวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า ตอนเย็นนะครับเราจะมีการไลฟ์สดนะครับผมเกี่ยวกับการทำวัดเย็นกับฟังธรรมเทศนานะครับจากพระมหาอวรภูริปัญโยนะครับผมเนาะประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ช่วงประมาณสักหกโมงเย็นโดยประมาณนะครับแล้วก็เรื่องที่สองเราขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับว่า เราจะมีวันหยุดอีกหนึ่งวันก็คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับผมวันเกิดคุณพ่อนะครับขออนุญาตหยุดหนึ่งวันนะครับจะพาคุณพ่อไปทำบุญนะครับผมหยุดหนึ่งวันวันที่ยี่สิบหกนะแล้วก็เรื่องที่สามที่จะมาประชาสัมพันธ์ในวันนี้คือวันอาทิตย์ที่จะถึงอย่าลืมไปเจอกันในไลฟ์สดนะครับเพื่อนๆพี่ๆครับผมอย่างที่ทุกสัปดาห์เนาะเราจะคุยกันเมาส์มอยกันมันมากนะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาประมาณสองทุ่มตรงนะครับอย่าลืมไปเจอกันใน Facebook Live YouTube Live นะครับผมไลฟ์ในสองช่องทางพร้อมกันเนาะก็ฝากติดตามด้วยนะฮะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปเริ่มต้นอัปเดตนะครับตั้งแต่น้ำมันพืชแล้วผมก็จะไล่อ้อมฝั่งนี้ไปถึงสุดหน้าบ้านแล้วผมก็จะวนฝั่งนี้กลับถึงหลังบ้านตรงนี้นะครับผมเนาะเราจะได้ไม่เดินให้มันเวียนหัวมากนะครับผมโอเคไปเริ่มเลยดีกว่า สำหรับช่วงนี้นะครับผมเปิดมาในช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยผมก็ยัง อยากจะบอกว่าน้ำมันพืชเก่านะครับหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วเนี่ยห้ามเททิ้งเด็ดขาดผมอยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับช่วยกรองตะกอนอย่าให้มีเศษอาหารที่คุณเห็นอยู่ในกล้องนะพวกเศษอาหารเศษแป้งเศษกากไก่หนังไก่นะครับกรองให้เอี่ยมเลยกรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้เป็นไข่นะครับทำการกรอกใส่ปี๊บมาให้เต็มปี๊บได้เลยนะครับวันนี้นะครับน้ำมันพืชเต็มปี๊บขายพร้อมปี๊บหน้าร้านนะครับจะอยู่ที่ปี๊บละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าไม่มีปี๊บก็ทำการใส่แกลลอนมาก็ได้นะครับก็จะซื้อเป็นกิโลกิโลกรัมละยี่สิบสามบาทนะครับยี่สิบสามบาทเนาะสำหรับปี๊บใหม่นะครับตอนนี้ผมต้องบอกตามตรงว่าแบ่งขายได้ไม่เยอะแล้วนะครับผมน่าจะแบ่งขายได้ประมาณไม่เกินห้าสิบใบนะครับเพราะว่าต้องเก็บไว้ใช้ละปี๊บเหลือไม่เยอะแล้วน่าจะในสต็อกประมาณ สองถึงสามร้อย นะครับผมเนาะต้องเริ่มเก็บละ เพชรสกรีนยังซื้อตามปกตินะครับกิโลกรัมละหนึ่งบาทสำหรับเพชรสกรีนวิธีการเพิ่มมูลค่านะครับง่ายมากแค่เอาคัตเตอร์นะครับกรีดในส่วนที่เป็นหมึกที่สกรีนลงไปนะครับออกให้เหลือแต่ขวดใสๆเนาะแล้วคุณก็ย้ายไปขายกับเพชรใสได้เลยถ้าเกิดพอมีเวลานะแต่ถ้าไม่มีเวลาทำการเปิดฝาฝาเนี่ยกิโลกรัมละสามบาทนะครับส่วนเต้าเพชรสกรีนเนี่ยกิโลกรัมละหนึ่งบาทนะครับผมนะฮะต่อมานะครับผมถ้า เป็นพวกขวดเพชรใสแบบนี้นะครับเพชรที่ไม่มีการสกรีนหมึกลงไปบนขวดนะครับ เพชรใสไม่สำหรับเฉพาะร้านเรานะไม่ต้องกรีดฉลากไม่ต้องเปิดฝาขายแบบนี้ได้เลยเพราะผมอัดก้อนนะครับก็จะตกอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าบาทห้าบาทเพชรใสช่วงนี้ราคาลงหน่อยนะแต่ว่าใจเย็นๆไม่เป็นไรลงไม่นานหรอกเพราะด้วยตัวเนื้อเนื้อของวัตถุดิบเขาอะโดยปกติแล้วราคามูลค่ามันค่อนข้างจะสูงกว่าพวก ตระกูลตระกูลพลาสติกทั่วไปพอสมควรอยู่นะครับแต่ว่าช่วงนี้ออเดอร์มันอาจจะเต็มทำให้ราคามันลงมาไม่น่านานนะฮะ สำหรับกระดาษแข็งวันนี้นะครับผมหน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสามบาทเจ็ดสิบนะครับกระดาษแข็งช่วงนี้เริ่มมีปัญหาราคาลงนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามใกล้ชิดด้วยในเรื่องของราคานะเพราะผมจะทำการเร่งอัปเดตราคาที่เป็นปัจจุบันเสมอสำหรับกระดาษเพราะไม่เสถียรไม่แน่ไม่นอนบางวันก็ขึ้นบางวันก็ลงแต่สำหรับวันนี้ลงนะครับผมปรับลงมาสามสิบตังค์สำหรับตัวกระดาษแข็งนะ อันนี้เป็นตัวพลาสติกนะครับผมที่เราเรียกว่าชิ้นใหญ่หรือเบอร์สิบห้านะครับวันนี้หน้าร้านก็จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทนะครับกิโลกรัมละเจ็ดบาทครับเช่นกันพลาสติกที่อยู่ในกองนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกขวดเบอร์สองขวดเบอร์สี่ขวดเบอร์ห้านะครับผมหน้าร้านวันนี้ก็จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทนะครับอย่างตัวนี้นะครับผมจะเป็นตระกูล พี พี นะครับผมตัวนี้เป็นเนื้อ พี พี เนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมเอ่อหน้าร้านใส่เป็นพลาสติกรวมมาได้เลยนะครับผมสำหรับเนื้อ พี พี เนาะ อันนี้อันนี้มีเนื้อ พี พี อันนี้เนื้ออะไรครับเนี่ยอ๋อ พี พี เหมือนกันแต่โคตรเหมือนเบอร์หนึ่งเลยเนาะ ผมอยากจะบอกกับเพื่อนๆพี่ๆว่าถ้าเป็นพวกแก้วใสๆแบบนี้นะครับช่วยทำการดูบริเวณใต้บรรจุภัณฑ์ก่อนว่ามีสัญลักษณ์เลขห้าแล้วมีตัว พี พี เขียนไหมถ้าใช่ขายได้เนาะมันจะมีสองอันพอมีเนื้อเพชรให้ดูบ้างไหมครับ อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้เหมือนกันเลยเห็นไหมใสเหมือนกันเลยแต่อันนี้มันจะเขียนเลยว่า พี อี ที เบอร์หนึ่งอันนี้เป็นชิ้นงานขายไม่ได้นะครับอันนี้ด้วยเนาะเนี่ยมันจะคล้ายกันนะอันครับช่วยหยิบคู่กันได้ไหมชิ้นนี้กับชิ้นนี้ ใช่แล้วนี่นี่มันจะคล้ายกันมากคล้ายกันมากแต่ผมให้ดูที่ ตัวเลขใต้นี้นะครับผมอันนี้เป็นเบอร์ห้าเป็น พี พี ถ้าอันนี้จะเป็นเบอร์หนึ่งเป็นเพชรนะครับผมเนาะฝากดูด้วยนะสำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวนี้ของเก่าเนี่ยดูไม่ค่อยยากเหมือนเมื่อก่อนเหตุผลเพราะว่า มันมีตัวเลขบอกหมดทุกตระกูลพลาสติกนะมันง่ายขึ้นมันง่ายขึ้น
คันไหนคันนี้เหรอ
แล้วก็พวกนี้จะเป็นพวกพลาสติกกรอบนะครับผมพลาสติกกรอบก็ซื้อตามปกติเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกปรินเตอร์คีย์บอร์ดอันนี้จะเป็นพวกกล่องกล่องที่ผมบอกอันนี้จะแยกมาเป็นพลาสติกเหนียวแล้วเนาะเพราะว่าในกล่องนี้เราต้องแยกพลาสติกเหนียวกับพลาสติกกรอบอีกนะครับถ้าเป็นเหนียวเจ็ดบาทถ้าเป็นกรอบหนึ่งบาทนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูเศษเหล็กกัน สำหรับพวกตระกูลเศษเหล็กในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เหล็กบางเนาะถ้าเป็นพวกเหล็กบางแบบที่คุณเห็นอยู่ในกองนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก เหล็กชั้นวางของตะแกรงพัดลมนะครับผมหรือจะเป็นพวก โครงตู้นะครับผมพวกนี้เหล็กบางวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทห้าสิบ หกบาทห้าสิบราคาจะเท่ากับสัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นพวกตระกูลเหล็กหนานะครับผมราคาปรับขึ้นมาในสัปดาห์นี้เนาะเหล็กหนาเนี่ยวันนี้นะครับหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละเก้าบาทจนถึงที่กิโลกรัมละสิบเอ็ดบาทนะครับเก้าบาทจนถึงที่สิบเอ็ดบาทนะครับราคาเหล็กหนาช่วงนี้ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้เลยทีเดียวเชียวนะฮะ อันนี้จะเป็นพวกหมวดแบบ ซีไลน์ต่างๆที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าเหล็กซีไลน์กาวาไนท์นะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละห้าบาทห้าสิบเนาะ อันนี้เป็นอลูมิเนียมติดเหล็กจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสิบบาทนะครับ หม้อน้ำเอี่ยมๆแบบนี้นะครับผมอันนี้ยังไม่เอี่ยมนะต้องแกะให้เอี่ยมนะหม้อน้ำถ้าเอี่ยมนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบเก้าบาทสิบเก้าบาทมุงลวดนะครับผมถ้าอลูมิเนียมมุงลวดแกะเอี่ยมๆนะครับหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบบาทมุงลวดเนี่ยบอกนิดนึงตัวนี้สิบบาทแต่ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมบางจะอยู่ที่สามสิบเก้าบาทนะตัวนี้เราต้องแกะแยกจากกันนะครับและตามขอบตามมุมมันจะมีเหล็กอยู่อย่าลืมตัดออกแบบนี้เนาะอันนี้กำลังทำการแกะอยู่นะฮะ เคสคอมพิวเตอร์แบบนี้ก็มีลูกค้าถามมาเหมือนกันนะครับถ้าเป็นเคสคอมพิวเตอร์นะครับหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละตั้งแต่นะครับผมเจ็ดบาทนะครับจนถึงที่แปดบาทแล้วแต่สเปคนะครับสามารถตกลงราคากันได้นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้ฝั่งนี้มีอะไรอีก อันนี้เป็นอะไรครับโน้ตขวดนมนมพวกขวดนมแบบนี้เป็นของเปล่าเนาะก็กิโลกรัมละเจ็ดบาทนะครับกิโลกรัมละเจ็ดบาท ม้วนวิดีโอนะครับอันนี้กิโลกรัมละหนึ่งบาทเห็นไหมอย่างเงี้ยที่ผมบอกถ้าลูกค้ามีเวลาทุบออกได้เลยเนาะถ้าเกิดทุบออกมาแล้วม้วนวิดีโอผมให้ได้ประมาณสักสามบาทอะไรเงี้ยผมให้ได้นะสองบาทสามบาทให้ได้สบายมากเลยแต่ถ้าไม่ได้แกะมาก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทนะครับผมอันนี้กำลังทำการแกะอยู่เนาะ กระดาษขาวดำ กระดาษขาวดำนะครับกระดาษ เอ สี่ ที่พิมพ์ด้วยหมึกดำนะครับผมหรือกระดาษที่เขียนด้วยปากกาน้ำเงินนะครับวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่เจ็ดบาทห้าสิบนะครับผม อันนี้ลักษณะการดำเนินธุรกิจของร้านเราเนี่ยก็จะใช้ระบบกิโลตาชั่งดิจิตอลหมดนะครับจะมีทั้งกิโลขนาดเล็กห้าสิบ อ่าตั้งแต่รับได้ห้าร้อยกิโลพวกนี้สเปคห้าร้อยโลหมดเนาะ มีตัวนี้ใต้ตันหนึ่งมั้งเนี่ยตัวนี้ได้ตันหนึ่งตัวนี้ได้ห้าร้อยโลสองตัวนี้ได้ตันหนึ่ง ตัวนี้ได้ตันหนึ่งมีตัวนี้ห้าร้อยโล นะครับผมพวกนี้เนาะก็ค่อนข้างสะดวกสบายนิดนึงนะอันนี้จะเป็นพวกอลูมิเนียมกระป๋องอลูมิเนียมกระป๋องที่แม่เหล็กดูดไม่ติดวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมสี่สิบบาทสี่สิบบาทนะครับผม ขวดลีโอรุ่นนี้ซื้อแล้วนะใส่ลังได้เลย นี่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 เขาเรียกว่าเอ่อเป็นลีโอ อะไรเนี่ย number ลีโอ number eight นะครับผม strong bill นะลีโอ number eight ตอนนี้ซื้อแล้วนะครับจะอยู่ที่ลังละหกบาทนะฮะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันหน่อยดีกว่าอันนี้เป็นพวกแผ่น floppy disk อันนี้ใครเกิดทันมั่งเราเกิดทันใช้ไหม
เหมือนจะใช้แฟลชไดรฟ์ป่ะ
เหมือนจะทันแฟลชไดรฟ์เหรออ๋อไม่ทันตัวนี้ใช่ไหม นี่ผมว่าเพื่อนๆพี่ๆต้องคุ้นหน้ามันตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าแผ่น floppy A นะครับผมเนาะพวกนี้นะหาดูยากเหมือนกันนะครับเมื่อก่อน floppy A นี่ความจุแค่ประมาณสักหนึ่งเมกสองเมกสามเมกนี่ก็แพงมากแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้นี่ฮาร์ดดิสก์นี่พวก external drive อะไรนี่ระดับแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะต้องมีต้องมีต่ำๆก็ต้องมีหนึ่งเทสองเทตอนนี้เราก็ใช้แบบเป็นเทราไบต์หมดเนาะเนี่ยดูสิเมื่อก่อนเนี่ยนุชไอ้ที่เราใช้เป็น ยู เอส บี ใช่ไหม ยู เอส บี แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็น floppy A ในความจุแค่ หนึ่งจุดสี่สี่ เมกะไบต์เอง ใส่เพลงเพลงนึงยังใส่ไม่ได้เลยแผ่นแผ่นหนึ่งนะ แต่เมื่อก่อนใช้กันแบบนี้ในการใส่พวกโปรแกรมใส่ไฟล์ข้อมูลต่างๆเนาะ อันนี้เมื่อก่อนผมใช้ตัวนี้เรียนนะครับผม แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ใช้เป็นพวกแบบ อะไรอะเป็นแฟลชไดรฟ์เป็น external เป็น ยู เอส บี ไปหมดละ เนี่ย อันนี้จะเป็นเนี่ยสอง เอช ดี ยี่ห้อ Maxwell เนี่ย มันจะแบบเปิดมาต้องคอยเปิดดูเช็คทำความสะอาดสมัยก่อนเนี่ยเนาะ แล้วก็อันนี้เราทันไหมเทปคาสเซ็ต ทันอยู่มั้ง เทปคาสเซ็ตน่าจะทันอยู่เนาะพวกนี้เมื่อก่อนก็ ม้วนเทปหนึ่งก็จะมีอยู่เท่าไหร่สิบสองเพลงสิบเพลงไม่เกินอ่ะ พวกนี้ก็ยังขายได้นะครับโลละบาทเนาะพวกเราก็คิดถึงนะ เป็นเทปแบบนี้พอเป็นเทปเสร็จแล้วเขาก็จะเปลี่ยนมาเป็นยุคใหม่ๆ ยุคหลังจากเทปก็จะเป็นอะไรแผ่นซีดี แผ่นซีดีที่มี สิบสอง เพลงก่อนแล้วเขาก็จะเปลี่ยนเป็นแผ่น เอ็ม พี สาม อันนั้นก็เริ่มจะมีเยอะแล้วแผ่นแวมไพร์แวมไพร์รู้จักไหมเคยได้ยินแผ่นแวมไพร์ไหม แวมไพร์กับพันทิปพวกนั้นเนาะเพลงมันจะเป็น เอ็ม พี สาม เยอะมากเลยนะครับผมแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น ยู เอส บี หลังๆมาก็เป็นดูฟรีบน YouTube <laughs> ครับพี่สันขอบคุณครับ อ่ะ มาในส่วนของอลูมิเนียมกันบ้างนะครับผมเนาะอลูมิเนียมกระป๋องก็อย่างที่ผมบอกโลละสี่สิบบาทนะฮะแต่ถ้าเป็นเนียมบางแบบนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบเก้าเนียมบางปรับราคาขึ้นมานะจากสามสิบเจ็ดขึ้นมาเป็นสามสิบเก้าแล้วนะครับผมนะแล้วก็ที่ลูกค้าถามมานี่เป็นเนียมอลลอยครับอลูมิเนียมอลลอยนะครับหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมยี่สิบห้าบาทนะแล้วก็ตัวนี้ที่ผมเรียนกับลูกค้าเมื่อสักครู่นะครับว่ามุ้งลวดนะที่ทำให้ทำการแกะแยกนะครับเพราะว่าขอบเป็นเนียมบางนะเนียมบางสามสิบเก้าแต่ถ้าเป็นมุ้งลวดแบบนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบบาทนะครับอันนั้นจะเป็นมูลี่กันศาสตร์นะครับผมกิโลกรัมละนะครับสิบบาทนะครับผม อันนี้จะเป็นพวกอลูมิเนียมเครื่องและอลูมิเนียมหนาที่เครื่องยนต์แกะเอี่ยมๆนะครับผมอลูมิเนียมหนาอลูมิเนียมเครื่องวันนี้เนี่ยหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบบาทนะอันนี้ตัวนี้ปรับขึ้นปรับขึ้นจากสามสิบเก้าเป็นสี่สิบนะครับแล้วก็จะมีตัวอลูมิเนียมเบอร์หนึ่งครับนุชครับ สายไฟอลูมิเนียมนะครับวันนี้ปอกใบเอี่ยมแบบนี้หน้าร้านกิโลกรัมละห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบเจ็ดบาทนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของทองแดงกันนิดนึงนะครับผมวันนี้นะครับทองแดงนะครับมีการปรับขึ้นทุกตัวเลย เรามาเริ่มกันจากเส้นเล็กก่อนเลยดีกว่า ทองแดงฝอยทองแดงเส้นเล็กที่แกะมาจากพวกมอเตอร์ต่างๆนะครับผมทองแดงเส้นเล็กเนี่ยหน้าร้านวันนี้นะครับปรับขึ้นไปเป็นกิโลกรัมละสองร้อยสิบบาทเนาะสองร้อยสิบบาทแต่ถ้าเกิดเป็นเส้นปอกใหญ่แบบนี้นะครับวันนี้ปรับขึ้นมานะครับผมเป็นกิโลกรัมละสองร้อยสี่สิบบาทแล้วนะครับผมเนาะอ่ะมาเรามาพูดเรื่องทองแดงอีกสักทีดีกว่านะครับผมทองแดงนะครับวันนี้ถ้าเกิดเป็นพวกเส้นเล็กนะครับผมจะเริ่มต้นซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยสิบบาทเส้นเล็กเส้นฝอยท่อแอร์สองร้อยสิบบาทแต่ถ้าเป็นเส้นปอกที่มีสีค้ำจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า บาท แต่ถ้าเป็นเส้นปอกสวยนะครับปอกเดี่ยวสวยนะจะอยู่ที่ สองสามห้า กับ สองสี่ศูนย์ นะทองแดงสัปดาห์นี้ปรับขึ้นทุกรายการรายการละ สิบ บาทนะครับสำหรับทองแดงนะก็เริ่มเป็นข่าวดีมากขึ้นนะอลูมิเนียมทองแดงเนียมป๋องอะไรเริ่มทยอยปรับขึ้นแล้วนะฮะสำหรับสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับผมทำคอนเทนต์ไปแล้วเนาะตัวนี้นะสามศูนย์สี่จะอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทนะครับผมแต่ถ้าเป็นซีรีส์ก็จะอยู่ที่ เจ็ด บาทนะครับหกบาท หก บาทขออภัยสแตนเลสซีรีส์อยู่ หก บาทนะอลูมิเนียมฉากวันนี้หน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมห้าสิบสองบาทห้าสิบสองบาทนะครับผมเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกไส้แอร์ทองแดงไส้แอร์ทองแดงวันนี้นะครับหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละเก้าสิบบาทเก้าสิบบาทหม้อน้ำนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของล้อแม็กรถยนต์นะครับผมถ้าเป็นล้อแม็กรถยนต์แบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมห้าสิบบาทห้าสิบบาทต้องมีใครเอาเครื่องมาวางผิดแน่เลยเดี๋ยวต้องให้เด็กมาย้ายเครื่องไปเก็บที่เนียมหนาเนาะเพราะตัวนี้ไม่ใช่ล้อแม็กเลยมาอยู่ตรงนี้ได้ไงก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็เด็กใหม่ก็ไม่มีแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันต่อแจ็คครับมันมีอลูมิเนียมเครื่องอยู่ตรงล้อหนึ่งชุดหนึ่งลูกเดี๋ยวผมจะให้ย้ายอลูมิเนียมเครื่องตรงล้อมาไว้ตรงฝั่งเนียมหนาเอากลับเข้ากองดีกว่าใช่มันไปอยู่ตรงล้อแม็กไปย้ายเลยเดี๋ยวผมลืมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูแบตเตอรี่กันสักหน่อยหนึ่งนะครับผมอยู่ฝั่งตรงล้ออลูมิเนียมเครื่องนะถุง big bag ตอนนี้นะครับผมรู้สึกจะเหลือแค่ร้อยเดียวเพราะว่าเขาเพิ่งมาเอาไปสองร้อยใบเมื่อวานนะครับอยู่ตรงลูกล้อครับแจ็คนั่นแหละเข้าไปข้างในเห็นไหมมันจะมีเครื่องอยู่ตัวหนึ่งครับอ่าใช่ใช่ใช่ตัวนั้นแหละเดี๋ยวเราย้ายกลับมาไว้ที่เนียมเครื่องเขามันไว้ผิดกองตอนนี้ถุง big bag นะครับเหลือประมาณร้อยใบนะครับใบละห้าสิบบาทนะครับยังพอเหลืออยู่นะผมต้องบอกนิดนึงว่า big bag เนี่ยขออนุญาตให้สิทธิ์ท่านที่จ่ายเงินก่อนเนาะเพราะว่าเรามีไม่เยอะเรามีไม่เยอะแล้วรอเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยออกมาเยอะเท่าไหร่แล้วนะครับผมเนาะโอเคแบตเตอรี่ขาวนะครับแบตขาววันนี้นะครับหน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบหกบาทแต่ถ้าเกิดเป็นแบตสีแบบนี้นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมยี่สิบสองบาทห้าสิบนะครับปรับขึ้นมาเนาะลูกเขียวแบบนี้อยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบสองบาทห้าสิบนะครับวันนี้ไม่มีแบตดำเลยเนาะอ่ะแต่ถ้าเกิดเป็นแบตดำแบตแห้งนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบบาทแล้วก็แบตมอเตอร์ไซค์กับแบต ยู พี เอส จะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบสองบาทนะครับผมท่อ พี วี ซี สีฟ้าวันนี้นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทนะฮะไปเราไปดูข้างในต่อดีกว่าฝากขออนุญาตประชาสัมพันธ์ลูกค้านิดนึงว่าถ้าเกิดเป็นปิ๊บทินเนอร์แบบนี้ใส่น้ำมันไม่ได้นะตัวนี้จะเป็นปิ๊บทินเนอร์หมดเลยนะครับเนี่ยถ้าเป็นปิ๊บทินเนอร์เนี่ยที่เขาเขียนว่า พี เอ็น ปิ๊บทินเนอร์ปิ๊บอะคริลิกทินเนอร์พวกนี้ใส่น้ำมันไม่ได้ถ้าใส่น้ำมันปุ๊บน้ำมันเสียเลยนะครับผมเนาะโอเค นี่ก็จะเป็นภาพรวมของวันนี้นะผมก็ว่าในช่วงนี้นะราคาหลายๆตัวเนี่ยก็เริ่มที่จะทยอยปรับกลับขึ้นมาแล้วนะก็ ก็รู้สึกดีก็รู้สึกดีนะครับเพราะว่าอลูมิเนียมเศษเหล็กอะไรเนี่ยปรับขึ้นหมดแล้วเนาะ มีใครเคยได้ยินบ้างว่ามีหลายๆท่านชอบพูดกันว่าร้านของเก่าเนี่ยเหมือนแมวเก้าชีวิตแมวเก้าชีวิตยังไงนะครับร้านของเก่าเนี่ยถ้าคนที่ซื้อของแบบหลายๆประเภทเหมือนผมนะจะไม่ค่อยมีวันตายเนื่องจากว่าแมวเก้าชีวิตเนี่ย สินค้าประเภทกระดาษลงตัวนี้ก็ขึ้นสินค้าเหล็กตัวนี้ลงตัวนั้นก็ขึ้นตัวนี้ลงตัวนี้ก็ขึ้นสุดท้ายแล้วเนี่ยมันถึงได้เรียกว่าธุรกิจแมวเก้าชีวิตนะครับผมเพราะว่ามันตัวนั้นลงตัวนี้ขึ้นอ่ะมันก็พอไกลๆเกลี่ยๆถูๆไถๆกันไปได้เนาะแต่เงื่อนไขนี้จะเกิดขึ้นกับคนที่ซื้อสินค้าที่มากกว่าหนึ่งประเภทสินค้านะครับผมเนาะถ้าเกิดซื้อแค่ประเภทสินค้าเดียวเงี้ยเวลาล้มล้มหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ให้คำ suggest ได้เนาะมันก็จะมีหลายความคิดถ้าเป็นบางคนก็จะมองว่าเฮ้ยฉันซื้อประเภทเดียวก็พอแต่ทำให้มันเป็นตัวเด่นอย่างเงี้ยแต่ช่วงขาลงปุ๊บดับ แต่ถ้าซื้อสินค้าสัก สอง สาม ประเภทเฮ้ยมันยังมีตัวรอดเดี๋ยวมันยังเข้าเงื่อนไขแมวเก้าชีวิตนะเพราะฉะนั้นนะก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับในร้านของเก่านะซื้อของหลายๆประเภทกันไว้สักหน่อยก็ดีนะครับผมมันจะช่วยได้โอเคเพราะสภาพเงินเฟ้อแบบนี้ผมว่านะในอนาคตเนี่ยน่าจะลำบากกว่านี้นิดนึงนะเพราะว่าคนกำลังซื้อกินซื้อใช้มันจะเริ่ม drop ลงถ้าธุรกิจเราเนี่ยพวก demand ของวัตถุดิบต่างๆมันก็จะเริ่มเข้าน้อยลงบางส่วนนะในช่วงที่มันได้รับผลกระทบเรื่องเงินเฟ้อเพราะฉะนั้นต้องรัดเข็มขัด save ให้ดีคุมต้นทุนคุมความเสียหายยังไงก็รอดนะครับผมและเมื่อรอด มันจะมีการล้างหน้าไพ่ธุรกิจในช่วงนี้นะก็คือหมายความว่าถ้าใครที่บริหารไม่เก่งไม่แข็งแรงพอเขาก็จะต้องเลิกแล้วไปทำตัวอื่นถูกไหมคนที่อยู่ได้ก็จะกลายเป็นผู้อยู่รอดนะครับผมแล้วพอร้านน้อยลงผู้อยู่รอดก็จะได้หายใจหายคอสะดวกขึ้นนะครับผมเนาะโอเคถ้าอย่างนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะแล้วก็ฝากติดตามในทุกช่องทางของเราไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน YouTube พิมพ์เหมือนกันได้เลยว่า ซี ดับเบิลยู รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับฝากติดตามในทุกช่องทางด้วยนะครับใบราคาจะถูกโพสต์ไว้ในเพจ Facebook เป็นปัจจุบันเสมออย่าลืมเข้าไปติดตามกันนะครับจะมีทั้งราคาที่ลูกค้ามาขายหน้าร้านแล้วก็ราคาที่ให้เราออกไปจัดเก็บให้นะครับร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอตทีคอนโดครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับพวกบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับผมสำหรับช่วงนี้ราคารับซื้อขยะรีไซเคิลค่อนข้างเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมสอบถามราคาที่เป็นปัจจุบันเสมอนะครับงั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปขอบคุณครับ